หมดครับหมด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 ไหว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 เหลือไม่กี่ตัว
ข้างหลัง
เฮียมึงจะไปยืน
ตายมึงแพ้กูแล้วขยะมึงแพ้กูแล้ว
ฮัลโหลมือปืน
ไอ้สัส LK ใต้ตีนใต้ตีนกูตลอดกาลไอ้กระจอกไปไหนเว้ย
ได้ครับได้ได้ได้
มันดึงยังมึงเยอะยังสามท่อมึงเยอะยัง
กำลังไปครับพี่กำลังไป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 สิบสิบกว่าคันสิบกว่าคัน
มันอยากเล่นจ้ะ
เพื่อนใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะเว้ย
มีอะไรคุยกันพี่มีอะไรคุยกันพี่
มัน
ไม่มีอะไรหรอก
มาแล้ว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 
ข้างล่างไฮเวย์ข้างล่างไฮเวย์
ไฮเวย์ข้างล่างเหลือข้างบนไฮเวย์ข้างล่างข้างบน
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยเคสเพื่อนสองเคสเคสเพื่อนสองเคสข้างหลัง
ชุบชุบลงชุบ
ไม่ไม่ไม่เคสปล่อยเคสปล่อยเพื่อนมึงเชื่อกูเราเล่นดีกว่าเคสปล่อยตำรวจ
มีปืนปืนโดน
ยิงหน่อยยิงหน่อยมันลน
เฮ้ยอยู่เลนขวานะมาเล่นเลนขวานะเล่นเลนขวา
เพื่อนฟังเสียงพี่เติร์
ตกตกตกนะตกหนึ่งนะมันตกหนึ่งมันตกหนึ่งมันตกหนึ่ง
เยอะเยอะกว่าเว้ย
เราหนาวกว่ามันเราหนาวกว่ามัน
มันลงไฮเวย์มาหลายคนพี่
เล่นเลนขวา
เราหนาวกว่ามันเราหนาวกว่ามัน
มาลอนมาลอนมาลอน
ปืนมาอยู่ข้างๆข้างบนนะปืนอยู่ข้างบน
ลง
กว่าเราแน่นกว่า
ลงลงเดินลงลง
เราเยอะกว่าเราเยอะกว่า
ลงลงเล่น
เล่นขวา
เล่นขวาเพื่อน
ล็อกล็อกพี่ล็อกล็อก
ข้างบนพี่อยู่บนมันเล่นขวาอย่างเดียวเล่นขวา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 
ไอ้เหี้ยมึงมึงหนีไปเลยนะมาเล่นเลนขวา
ขวาเล่นขวาเล่นขวาเล่นขวาขวาอย่างเดียว
วิ่งไปเล่นเลนขวาแล้วกูไปก่อน
ขวาอย่างเดียวขวาอย่างเดียวขวาอย่างเดียวปล่อยมันปล่อยมันเราดึงก็ได้ไม่เป็นไร
ก็เยอะนะมันก็เยอะเหมือนกันนะ
ถอยมาถอยมาถอยมาตรงนี้
มันจะลงมาเล่นแล้วนะมันจะเล่นแล้ว
มามาเราก็เยอะ
มันวนนะมันวนนะเว้ยมันวนนะ
เยอะ
เจ้าเนินพี่เจ้าเนิน
เราไม้หมดนะเว้ย
มึงขึ้นมามึงขึ้นมาไม่เป็นไรมึงขึ้นมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาคือพี่ไปกินมุมไว้พี่กินมุมไว้พี่กินมุมไว้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนต้อนพี่โดนต้อนด้านหลังโดนตกรถเยอะตกรถเยอะ
ชนดิตอนเนี้ยสายชน
ตกเยอะตกรถเยอะ
ชน
มาแล้วแดงมัน
ฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งซ้ายเยอะมึงมาฝั่งซ้ายก่อนไปเล่นขวาเยอะ
รับสายหน่อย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 เพื่อนรับสายหน่อยรับสายหน่อยรับสายหน่อย
ไม่ไม่อยากไปแล้วก็
เพื่อนอยู่ชูเพื่อนอยู่ชูเพื่อนอยู่ผมชูเพื่อนอยู่ครับแท็กสีแดงแท็กสีแดงแท็กสีแดงจะโดนเพื่อนชุบจะโดนจะโดน
เฮ้ยพี่พี่ชิโร่ข้างบนใหม่รอบนะ
เอ็มผมชุบผมตายผมตายช่วยด้วย
อะไรอะไอ้เหี้ย
คุยอะไร
พี่พี่ไฮเวย์ไฮเวย์คาโนพี่
ชุบเยอะชุบเยอะมารวมกันหน่อยมากุกันหน่อยมากุกันหน่อย
เลยพี่บ๊อบ
พี่วิ่งมากุกันหน่อย
ชุบเพื่อนโอเคชุบเพื่อน
โฉกศพ
ชุบเพื่อนนี้แป๊บชุบเพื่อนหน่อยมาหน่อยมาฝั่งนี้
สวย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 
ดันมาหน่อยดันมาหน่อยข้างหลังดันมาหน่อยพี่ข้างหน้ามาชุบเยอะ
ชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกโอเคโอเคโอเคชุบเพื่อนอีก
ดันมาเฮ้ยชุบหน่อยชุบเพื่อน
เร็วกลางเพื่อนโอเคเร็ว
มึงชุบเอามาดิมึงชุบดิมึงปิดชุบดิมึงปิดชุบดิ
เล่นกันโอเคเล่นกัน
คุยอะไรเล่นคุยอะไรสัตว์เล่นคุยอะไรมาเล่นตีนกูเนี่ยโง่
ดันมาหน่อยขอชุบเยอะ
ไหวเปล่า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 
ได้อยู่ได้อยู่
อะไรสัตว์ไปไหนสัตว์
เยอะเยอะเยอะ
เพื่อนนอนแฟมใหญ่เพื่อนนอนแฟมมึงมีโอกาสเพื่อน
โวย โวย ตาย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจุดจุดเพื่อนได้หมดเพื่อนได้หมดน้องฟังเสียงกูดึงเพื่อนได้หมดแฟม
ชุบไปเลยชุบไปเลยชุบไปเลยปืนยิงมาชุบไปเลย
แฟม หมดแฟมดึงเพื่อนได้หมดแฟมดึงเพื่อนได้หมดมันไม่ไหวแฟม
ปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อยเฮ้ยตรงกลางตายเยอะนะ
ถึงมีดถึงมีดถึง
ตรงกลางตายเยอะชุบหน่อย
เฮ้ยฮัลโหลไฮเวย์เข้าเมืองออกเมืองเนี่ยตรงเนี้ยวนอยู่กลางถนนเลย
ตาย
มามากัน
เพื่อนนะครับชุบเพื่อนนะครับชุบเพื่อนนะครับเพื่อนตายครับไปเลยเพื่อนตายเพื่อนตายชุบ
โอเคมัน
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับชุบเพื่อนด้วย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 ไอ้เหี้ย
ชุบเยอะตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
ไอ้เหี้ย
ตรงกลางตรงกลาง
นี่หน่อยนี่หน่อยของฟรี
รวมเหี้ยอะไรโง่
มีคมให้หน่อยถือของมีคมให้หน่อย
ไอ้ไอ้ทอยกูชุบแล้วทอยทอยกูชุบแล้วทอย
ไล่ปืนให้หน่อยพี่ตี
ยิงหน่อยพี่กลางไฟพี่
ดีดีน้องมีคนเดียว
พี่พี่ตี
ตายไหวเปล่า
ชุบชุบเพื่อนพี่ชุบเพื่อนพี่ชุบเพื่อนพี่
มึงไม่คุยอะไรไอ้แก
ชุบอยู่พี่ขอรับนึงขอรับนึงเพื่อน
นี่หมดตัวตัวเลย
พี่พี่เราเราไหวอยู่ครับเราไหวอยู่เราไหวอยู่เราไหวมาก
พี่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  เฮ้ยไม่เด็กสัตว์
ขโมยรถเพื่อนขโมยรถขโมยรถขโมยรถ เพื่อนห่อได้ห่อ
เฮ้ยมาเล่นข้างหลังหน่อยดิมาเล่นข้างหลังเพื่อน
ดันดันหลังเลยเพื่อนดันหลังเลยดันหลังเลยเพื่อน
ไม่ไหวแล้วแกทางเงี้ยพี่โมเลยน้องพี่โมเลยน้องพี่โมเลยน้องปรึ้ง
สวย
ปืนปืนไป
กลางไฟพี่
ไอ้เหี้ยเพราะคน
ไปเตอร์
ยิงกูหน่อยยิงกูยิงกู ยิงกูดิ
เลยเฮ้ยข้างหลังไฟเขาลี
เฮ้ยขวาดี
ดันปิดตัวชุบหน่อยดันปิดตัวชุบหน่อยปืนฟรี
สวย
ไอ้เหี้ยตามหาตัวเซอร์กูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตามหาตัวเซอร์กูไอ้เหี้ย
รีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อนเราไหวเราไหวแล้วเราไหวแล้วรีเพื่อนรีเพื่อน
ครับผมชิว
ไปไหนสัตว์
เฮ้ย
ข้างหลังสองตัว
ปืนปืนขอไล่ปืนไล่ปืน
อยู่ในไฟ
ไล่ปืนบนรถมาหน่อยขอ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 มันมันยิงเยอะมาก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 
คนเดียวเนี่ยไอ้ซ่า
เออมันยิงเยอะมากพี่ในไฟอ่ะ
ไรอยู่
ตายแล้วตาย มาไม่นี่กับกูหน่อยไม่นี่กับกูหน่อย
มาเลย ได้ได้ได้สวยแล้วสวยแล้วเอาให้หมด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 
ตรงนี้ยังไม่ตายตรงนี้ยังไม่ตาย
หมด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 ไหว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 เลยไม่ตัว
เพื่อนข้างหลัง
เฮียมึงจะไปยืน
ตาย มึงแพ้กูแล้วขยะมึงแพ้กูแล้ว
ฮัลโหลมือปืน
ไอ้สัตว์ LK ใต้ตีนใต้ตีนกูตลอดกาลไอ้กระจอก
เยอะ
ไปไหนเว้ย
ได้ครับได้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 ครับพี่ได้ได้
คาสิโนปิดตัว
มึงยิงปืนมันได้มันจะชุบไม่ได้แล้ว
ไปใครมีไม้ปั๊มเลย
เพื่อนดิ
เออ มันเดี๋ยวไอ้ในคาสิโนมีตัวหนึ่งนะมันหลุด
พี่ได้ครับ
เคลียร์ยางเคลียร์ยางมายิงมันดิ
ห่อเลยไหมครับห่อเลยไหมครับพี่
ห่อได้เอาดิเอาดิเอาไปเอาไป ไอ้ตัว
โอ้โหไอ้เฮียไล่
เลยไหมห่อเลยไหมห่อเลยปะ
ไอ้สัตว์
ห่อเลยปะ
ตายแล้ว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 
ห่อไปเลยห่อเลย
ห่อไหมมีห่อไหม
ตำรวจมาเลยไอ้หาย
มีแต่ถือไปก่อนนะว่ารถรถผมไกลอ่ะ
ได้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 
ไปห่อไปอย่าเพิ่งบัฟอย่าห่วงบัฟห่อไป ไปห่อไปอย่าห่วงบัฟมึงห่อให้หมด
วับ
มึงฟังแฟนมึงฟังกูมึงห่อให้หมดอย่าห่วงบัฟอย่าห่วงบัฟ
ห่อเลยห่อห่อไปห่อไป
หนึ่งแปดเก้าเก้าหนึ่งแปดเก้าเก้า
เดี๋ยวผมเอารถมาครบแป๊บ
เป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 
เดี๋ยวค่อยรีก็ได้อะเอาศพออกที่ได้อะออกไปก่อน
พี่ปื๊ดอยู่ไหนวะพี่ปื๊ดพี่
พี่ตีพี่ตี
หมดห่อให้หมดห่อให้หมด
มารอรับสุดท้ายก่อนได้ป่ะพี่ตีไม่รถตรงนี้ไม่รถ
มาดิ
พี่ตีมา
เฮ้ยต้องเป็นไรวะ
เป็นไรพี่ดู
ป่วยออกไม่ออก
ได้ออกไปก่อนเลยพี่
มาสุพัฒน์มานี่ดิ
ใส่กันอยู่ไหน
กินยากันได้นะกินยากันได้นะ
ผมเพิ่งรอด
กำลังอุ้ม
ตำรวจกินยากัน
เพื่อนกับกันหน่อยน้อง
รับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อยรับเพื่อน
เฮ้ยกินยากันกินยากันนะตำรวจแต่นี้ตำรวจคันเดียว
เต๋เต๋
พี่ดิ
ช่วยเพื่อน
เพื่อนเด้งเพื่อนเด้งเพื่อนเด้ง
ให้มันกินไข่ไปให้มันกินไข่
กินยากันกินยากัน
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
กินยากันหน่อย
ใครใครห่อเปไปเอาที่สูงนะ ไม่เอาเหมือนไอ้พวกไดโนเสาร์พวกเหี้ยนี่นะไม่เอาเหมือนไดโนเสาร์ไอ้สัตว์ไม่ยาวนะเพื่อน
พี่ปื๊ดไปไหนวะพี่
มึงอย่าทำตัวยาวนะ
ตำรวจหน่อยมึงยิงตำรวจมึงฆ่าตำรวจก็ได้มึงฆ่าตำรวจดีตำรวจคนเดียวได้มึงอย่าปล่อยศพมันนอนนี่มันยังมีศพอีกเยอะเลยเนี่ยกูโดนยิงตรงกลางไฟนะยากูกันกูหมดนะ
พี่พี่ในฟาร์มตำรวจตำรวจเยอะแล้วพี่
ไอ้อยู่ตรงไหน
เลยออกได้เอาได้เอาเท่าที่ไหวก่อน เอาได้ได้เท่าที่ไหวก่อน
ไม่ได้ไฟเสียคนฟรีนะ
ปลุกกันอะใครที่ไม่ว่าง
อย่าลืมอย่าลืมแบ่งปืนไปช่วยเพื่อนด้วยนะพี่
ตรงนั้นอ่ะ
เออกลัวพวกกูช่วยโยมไว้ใจพวกกูได้เลยมึง
มีรถ
อยู่ที่ตรงนั้นอ่ะ
ผมเติมน้ำมันที่ปั๊มไดโนนะครับผมอุ้มอยู่หมดกันนะพี่ยากันนะพี่
ก็เซิร์ฟเมื่อกี้นี้ผมลั่นไปหน่อยโทษที
เฮ้ยปืนปืนมันตามผมร้านสักนะ ปืนมัน
ร้านสักไหนวะมี
ร้านสักในเมืองลงร้านสักในเมือง
ร้านสัตว์ตรง
มึงมึงมาตรงหน้าหน้า
ปื๊ดขึ้นรถปื๊ด
กระดาษคาสิโนได้ไหม
ได้ครับได้ได้ได้กำลังไปลงกำลังไป
คาโนตำรวจบึ้มเลยนะพี่
ช่วยเพื่อนอยู่
ลงหลุดแล้วไม่ตามแล้ว
มึงพุ่งมาเลยมึงพุ่งมาเลยมันไม่สนใจมึงหรอกมันมึงพุ่งมากูจะได้ช่วยยิง
ไม่ตามแล้วไม่ตามแล้วไม่ตามแล้ว
ไม่ตามไม่ตามไม่ตาม
มากเพื่อนสวยมากกรุบกันไวมากเพื่อนสวยมาก
ย่าย่ามาไล่ผมนะตัวปืนเดี๋ยวผม
ปล่อยปล่อยที่สูงนะพี่ปล่อยที่สูงกันนะอย่าอย่าอย่านี่นะอย่ายิงชุบนะพี่อย่ายิงชุบนะ
มันอยู่ไหนย่านมัน
เฮ้ยใครวะเฮ้ย
ลากไปคาสิโนพี่
ญาติ
คาสิโนตำรวจเยอะนะ
ทำผมได้เองเลยไม่ต้องเอาร้านปีนะไม่เอานะ
ด่าแรงไป
มาเส้นไหนมาเส้นไหนอะไรอ่ะ
ไม่สูงเหรอ
ช่วยช่วยเคสเพื่อนหน่อยช่วยช่วยเคสเพื่อนหน่อยใครจะเกมแล้วพูดด้วย
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวช่วย
ฮัลโหลครับลุงลุงลุงแม็กนี่อุ้มอุ้มเกมแม็กเมื่อกี้นะ
ผมต้องรีตัวบ่ะ
ครับถือว่าดึงตำรวจได้ดี
ก็รีสิ
พี่พี่เขาเขาให้รีที่สูงได้ปะ
ได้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 
แล้วผมโดนนะ
เปล่าเปล่ามีตัวหลุดสองตัวใครว่างไปเอาได้เปล่า
ไอ้ไอ้จุกบังกำลังไปเติม
เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เข้าไหนเข้าในเมืองเหรอพี่
ตรงนี้
ไปรีสเต็ปเราเลยไปรีสเต็ปเราเลยไปรีสเต็ปเราเลย
ตามไปเติมมา
ผมขึ้นโคเคนนะครับ
มาตามเติมมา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 ตามเติม
หน้าโรงพยาบาลมาเอาได้ป้าหน้าโรงพยาบาลสองตัวหลุดต้องการคนมาเติมได้ไหม
อยู่ใกล้อยู่ใกล้กำลังไปเติม
มือมันต้องว่างเยอะมือมันต้องว่างเยอะมึงมึงมึงฟังพี่เซิร์ฟเลยเว้ย
มามามากระดาษตีกระดาษตีมามาดิมามาดิ
ไปรีส่งมันแม่งเลยพี่
กำลังไป
ตำรวจมันมันมัน
มันตีแล้วอยู่ไหน
พี่จุก
ตำรวจมา
ไอ้เหี้ยแค่ทหาร
เออมีเหมือนกันเนี่ย
อย่าพามา
ตรงไหนวะพี่
มาดีไหวไหวมาดีไหว
ไม่อยู่หลังไอ้นี่แล้ว
ไม่รู้อยู่
กลางกำลัง
ไล่ผมเนี่ยพี่มาดี
หลังกระลาดหลังกระลาด
มึงมึงรอไว้ก่อนนะโอดี้เพราะว่าพวกกูรีอยู่
เตอร์ต่อเซนเตอร์
มัน